อโลฮาวันนี้พบกับเราผู้ดำเนินรายการ วันนี้พบกับรายการอนิเมะ เอ็ม บี ผู้ที่วันนี้เป็นรายการที่จะพาทุกท่านไปรู้เกี่ยวกับอนิเมะต่างๆนานา เอาละครั้งหน้าเดี๋ยวเราให้โหวตนะว่าได้อะไรบ้าง ครั้งหน้าโหวตก็คือ แฮชแท็กทีมอุซบปะทะ แฮชแท็กโปเกมอน X เว้ย โปเกมอน Sun and Moon อย่าลืมโหวตกันเข้าเยอะๆล่ะ และคำคมในวันนี้คือ ไม่ว่าโปเกมอนจะอยู่ที่ไหน ฉันก็จะเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์อันดับหนึ่งให้ได้เลย โอเค และคำถามในวันนี้ก็คือ ทำไมซาโตชิถึงได้อยู่กับปิกาจูถึงปัจจุบันนี้ คำตอบก็คือไปชมกันเลย วันนั้น ซาโตชิได้รับโปเกมอน แต่ว่าซาโตชิกลับตื่นสาย พอไปถึงที่อาจารย์ศาสตราจารย์อยู่ที่นั่น โปเกมอนก็กลับหมด ซาโตชิได้เลือกตัวแรกก็คือฟิชิงิดาเนะ แต่มันก็หมดเพราะคนเอาไป ซาโตชิก็ได้เลือกเอ่อสควอเตอร์ แต่ก็มีคนเอาไป ซาโตชิก็เลยเลือกชาเมนเดอร์ ก็มีคนเอาไป หลังจากนั้นก็บอกว่าแต่แล้วผมจะเอาโปเกมอนจากไหนล่ะครับ ศาสตราจารย์ก็เลยบอกว่าเออมันก็มีอยู่ทางนึงนะ คือมันจะมีโปเกมอนตัวหนึ่งอะ ชื่อปิกาจู ซาโตชิก็ศาสตราจารย์ก็เลยเอาปิกาจูขึ้นมา แต่ปิกาจูมันไม่กลับเข้ามันไม่มันไม่ยอมกลับเข้าโปเกบอลซาโตชิก็เลยไปจับมัน แล้วมันก็เลยช็อตซาโตชิแต่ซาโตชิก็บอกว่าไม่เป็นไรเพราะเนื่องจากว่าซาโตชินั้นไม่เจ็บอยู่แล้ว เพราะโปเกมอนเป็นเพื่อนกับซาโตชิยังไงล่ะ ก็เลยได้ปิกาจูมาเป็นครอบครองในปัจจุบันนี้ และเราขอบอกอะไรคั่นรายการนิดนึงนะ ใครที่ติดตามรับชมโปเกมอนอยู่เนี่ยมีภาคใหม่แล้วนะชื่อ Sun and Moon ไปรับชมกันเลย อ่าที่เราบอกไปต้นคลิปอะนะ ว่าเดี๋ยวถ้าโบท Sun and Moon ได้เดี๋ยวเราจะมาบอกว่า เอ่อซาโตชิอยู่กับเพื่อนเพื่อนคนไหนบ้างในโปเกมอน Sun and Moon รับชมได้นะติดตามรับชมส่วนถ้าอุซบอุซบชนะก็จะบอกว่า อุซบเนี่ย เอ่อประวัติเด็กตอนเด็กบวกตอนโตนิดๆนะจ๊ะ โอเค นี่คือศาสตราจารย์ของซาโตชินั่นเอง ต่อไป หลังจากนั้น ปิกาจูกับซาโตชิก็ได้ออกผจญภัยด้วยกัน มานานแสนนานแล้วก็ไปแล้วก็ไปได้พบกับพวกซีตอง เซเรนา ยูริก้า และเพื่อนต่างๆมากมาย โปเกมอนตัวแรกที่ซาโตชิจะจับก็คือ เอ่ออะไรนะบ็อกโกะหรืออะไรเนี่ยแหละ แต่ตัวแต่มันกลับหนีไปได้ ส่วนโปเกมอนที่ซาโตชิจับได้ตัวที่ตัวแรกก็คือฟอกโกะฟอกโกะเป็นกบที่เอ่อรักสงบ และดูแลเจ้าของอย่างดีมากเลย ฟอกโกะเป็นเพื่อนกับซาโตชิ และเป็นโปเกมอนตัวแรกที่ซาโตชิจับได้ แต่จริงๆแล้วฟอกโกะน่ะ เอ้ย เอ้ยฟอกโกะไม่ใช่ฟอกโกะนั่นมันของเซเลน่าเออลืมชื่อมันอะเออไม่เป็นไรนะ มันไม่ใช่ฟอกโกะนะ แต่ว่าที่รู้ๆมันเป็นกบอะเออ โอเค ก็จริงแล้วเจ้าตัวนั้นน่ะ มันอยากให้ซาโตชิอยู่ด้วยอยู่แล้ว ก็เลยเข้าไปในโปเกบอลซาโตชิอย่างง่ายดายโอเค อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมในแฟนเพจกันด้วยนะ ถ้าครบหนึ่งร้อย subscribe แล้ว เราจะแจกรางวัลกัน มีรางวัลอยู่หนึ่งรางวัลเท่านั้น โมเดลนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า โอเค เดี๋ยวมาคุยเล่นกันต่อดีกว่าไหม ไม่เอาดีกว่า บ๊ายบาย ไปละ